กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 74 ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 9 เดือนมกราคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 721 1933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 721 1933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันพฤหัสจะเป็นครูบาศรีวิชัยนะคะ ครูบาศรีวิชัยรุ่นพิเศษค่ะพี่ๆ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นหลวงปู่มั่นนะคะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นสมเด็จเก่านะคะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ รายการต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ เสมาหลวงพ่อรวยเนื้อเงินลงยาค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นพัดยศนะคะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นเหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันค่ะ มาในเลี่ยมกรอบเงินนะคะพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆ เหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้วนะคะ รายการต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ รายการต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่แสนนะคะ วัดบ้านหนองจิกนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ๆพร้อมใช้งานค่ะ รายการต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ หลวงปู่ศิลามาในเลี่ยมพร้อมใช้งานเช่นกันนะคะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ พ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นสมเด็จเก่านะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 20 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญานะคะ ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ